SCGP ครับ
ค่ะ
เปิดบ้านต้อนรับสื่อมวลชนขอนแก่นเยี่ยมชมความก้าวหน้าของโรงงาน โชว์นวัตกรรมสินค้าที่มีการนำเหยื่อยูคาลิปตัสมาบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่สามารถย่อยสลายได้ภายใน 60 มื้อ และก็มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีหลีครับ ที่บริษัท Phoenix Pulp and Paper นะครับจำกัดมหาชน ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นมันออกอีสานบ่ได้เด้
ติ
ซึ่งเป็นการเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของ SCGP ได้มีการเปิดบ้านนำสื่อมวลชน จังหวัดขอนแก่นเยี่ยมชมโรงงานและสัมผัสนวัตกรรมสินค้า ที่เฮ็ดจากต้นยูคาลิปตัสบ่ว่าจะเป็นกระดาษไอเดียเวิร์กไอเดียแม็กบรรจุภัณฑ์อาหารภายใต้แบรนด์
ค่ะ
by Fresh by SCGP
ค่ะ
ตอบโจทย์ผู้บริโภครักสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมความยั่งยืนตามกรอบ ESG สร้างความสมดุลในทุกมิติ โดยมีนายอภิชาติเชียววานิชผู้จัดการส่วนพลังงานและนายลั่งสรรรักษา ผู้จัดการส่วนบริหารรวมให้ข้อมูลการดำเนินงานในเทนีนะครับ บริษัท Phoenix Pulp and Paper เนี่ยนะครับเนาะจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทสยาม Forestry นะครับจำกัดใน SCGP ในการดำเนินการเสนอโซลูชันครบวงจรเกี่ยวกับไม้ยูคาลิปตัส เริ่มตั้งแต่กระบวนการพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะสม กับสภาพพื้นที่เพาะปลูกนะครับจำหน่ายต้นกล้าไม้ให้คำแนะนำการปลูกจนไปฮอดการซื้อคืนจากเกษตรกร เพื่อนำมาผลิตเยื่อไม้จากยูคาลิปตัสเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายประเภทนะจ๊ะ
ล่าสุดก็ได้ร่วมกับ Rio Deli ค่ะ พัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ถาดอาหารแช่เย็นพร้อมทาน Fresh by SCGP รักษาความสดรสชาติอาหารคือเก่านำเข้าไมโครเวฟได้บ่ต้องถอดปอกออก
อื
เก็บความร้อนได้ดีค่ะ
ม
ซอยลดเวลาและก็ประหยัดพลังงานในการอุ่นอาหาร
ครับ
ใช้วัสดุหลัก 90% เนี่ยเป็นเหยื่อยูคาลิปตัสค่ะ ย่อยสลายได้ภายใน 60 วัน ดีไซน์สวยงาม ใส่งานก็ง่ายบ่ฮ้อนมือ
อืม
ที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ค่ะทางบริษัทก็ได้ส่งเสริมอาชีพ และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชุมชนรอบโรงงาน เช่นการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และผลิตภัณฑ์ชุมชนกว่า 22 กลุ่ม
อืม
สร้างรายได้กว่า 7 ล้านบาท รวมถึงสนับสนุนสุขอนามัย และความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ